สวัสดีครับผม Mr. Note Channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องใน YouTube มาเดินดูบรรยากาศที่เป็นตลาดเปิดใหม่ตรงตึกช้างนะฮะจะอยู่ตรงด้าน เมเจอร์รัชโยธินตรงสี่แยกเลยนะแต่ว่าเราคือเส้นทางนี้มาได้หลายทางผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่ามาเส้นทางไงเอาเป็นว่าเปิด Google Map ว่าแยกรัชโยธินก็ได้ฮะก็เราก็จะเจอตึกช้างใช่ปะนี่แหละฮะตึกช้างก็คือจะเป็นตลาดวินเทจที่เปิดใหม่จะเป็นแนวแบบว่าแนววินเทจเป็นหลักเลยที่จอดรถก็เยอะทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะฮะค่าจอดรถจะอยู่ที่ 20 บาทตลาดกรีนวินเทจเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนเลยฮะ จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า สถานีรัชโยธินนะตรงสี่แยกรัชโยธินเลย พอเราเลี้ยวหรือว่ามาตรงนี้เราก็สามารถจอดรถตรงตึกช้างเนี่ย นะค่าจอด 20 บาทเดินเข้ามาดูได้เลยนะฮะ ตลาดเนี่ยเปิดแค่วันเสาร์วันเดียวนะ แค่วันเสาร์นะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดแรกที่หลังจากจอดรถแล้วเราก็เดินเข้ามานะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าแบบ วินเทจแนวแบบมือสองนะฮะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาอยู่ที่เดี๋ยวผมดูนาฬิกานิดนึงฮะเนี่ย 4 ทุ่ม <laughs> เปิดแค่วันเสาร์อย่างเดียวตั้งแต่ 4 โมงจนถึงประมาณช่วงเที่ยงคืน ตามข้อมูลที่บอกไว้ใน Google นะฮะในเพจของเขา เปิดแค่วันเสาร์วันเดียวนะฮะจะอยู่ตรงด้านข้าง ของตึกช้างนะฮะรัชโยธิน มีสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะฮะสถานีรัชโยธินโอเคเดี๋ยวเราลองพาเพื่อนพี่น้องใน YouTube เนี่ยเดินดูบรรยากาศของสินค้าเลยแล้วกันเนาะว่าสินค้ามีอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าจากข้อมูลที่ผมดูมาเนี่ย เราสามารถเดินเป็นวงกลมได้เลยนะ สินค้าก็คือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยเดินซอยนี้มันจะมีอีกซอยหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราเริ่มเดินจากซอยนี้ดีกว่า จริงๆหลายๆคนก็ ไม่ได้เอารถส่วนตัวมาเองเนี่ยสามารถนั่งรถไฟฟ้า มาลงที่สถานีรัชโยธินได้นะฮะ เป็นสินค้าประเภทมือสองกระเป๋าเสื้อผ้าแฟชั่นของเก่าเก็บของสะสมอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะฮะ แว่นนาฬิกาโต๊ะ เครื่องตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ สินค้าก็จะเป็นวินเทจนะของสะสมมีหนังสือพระหนังสือการ์ตูนอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าก็เอารถมาจอดขายแบบนี้ผมว่ามันดูเป็นวินเทจดูมีสไตล์ดีนะ มีเสื้อมีไอ้นี่ด้วยฮะทีวีรุ่นเก่าแล้วก็มีโทรศัพท์รุ่นเก่าด้วย เสื้อก็จะออกแนวแบบวินเทจเลย รองเท้าก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสะสม ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ ถ้าเป็นวันเวลาอื่นจะไม่ได้มีตลาดกรีนวินเทจนี่นะฮะคือจะมีแค่เฉพาะวันเสาร์ มีของกินด้วย อันนี้ก็จะเป็น ของเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเดินทะลุซอยออกไปทางด้านหลังของตลาดก่อนเดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูว่าเขามี ของขายประเภทอะไรบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภท เราจะเจอเสื้อผ้าของกินเสื้อผ้าของเก่าสะสมเยอะ ส่วนใหญ่สินค้าก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเสื้อวงดนตรียุคเก่านะฮะเป็นเสื้อวินเทจ ส่วนเรทราคาก็จะมีหลากหลายนะฮะ เป็นเสื้อแนววงดนตรียุคเก่าเนาะ ของกินก็มีนะฮะข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยของกินเล่นของกินจริง เวลานี้ที่ผมเดินอยู่เนี่ยช่วงนี้ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆรู้สึกว่าคนไม่เยอะแต่ว่าช่วงหัวค่ำนี่ผมไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าเนาะ โหมีหลายซอยนะ ส่วนใหญ่สินค้านะก็จะเป็นแนววินเทจ มือสองอะไรอย่างนี้นะฮะ รองเท้า เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะเสื้อผ้า แนวแฟชั่นแนวผู้หญิงนะฮะ นี่จะเป็นเครื่องประดับ แนวสไตล์หมวกนะฮะ นี่ก็จะเป็นหมวกมือสองนะฮะราคาก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะฮะ สำหรับใครที่ชอบใส่หมวก แนววินเทจอะไรเงี้ย นี่จะเป็นเสื้อผ้ากอง ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับตลาดกรีนวินเทจนะฮะจะอยู่ที่ ตรงสี่แยกรัชโยธินตรงเมเจอร์แต่ว่าคนละฝั่งกันนะฮะคนละฝั่งกับเมเจอร์นะจะอยู่ตรงตึกช้าง ตึกช้างนะฮะอยู่ด้านล่าง เนี่ยฮะรถพ่อค้าแม่ค้าก็ขับเข้ามาจอดตั้งร้านกันรู้สึกว่าถ้าไปข้างในนี่ของก็น่าจะยังเยอะนะพี่น้องนะ มีตลับเทปเก่าด้วย สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงแนวยุคนี้ผมก็เกิดในยุคนี้นะ <laughs> ตลับเทปเนี่ย เดี๋ยวนี้บางศิลปินก็จะหายากอยู่นะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบชิลๆนะฮะ คนที่มาเดินไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์เก่า ตอนที่สมัยยังเด็กๆอะไรเงี้ย สติกเกอร์ก็เยอะอยู่ ใครที่ชอบสายสติกเกอร์นะฮะ ตลาดแนววินเทจนี่ก็จะมีให้เลือกเยอะพอประมาณนะ เนี่ยรถเอาเข้ามาจอดได้ 20 บาททั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะฮะ เผื่อว่าใครเอารถมาเอง แก๊งฮาร์เลย์เยอะมากฮะ <laughs> แก๊งฮาร์เลย์เยอะมาก หลายคันเลย อันนี้ไม่ได้ขายนะ อันนี้เป็นรถนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่ตั้งกลุ่มกันมาขี่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มีหลายซอยนะ เขาทำค่อนข้างหลายซอย ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งฮาร์เลย์อะไรพวกนี้ฮะ หมวก แล้วก็จะมีเนี่ยฮะ ขาดไม่ได้เลยนะ ตลาดวินเทจก็จะมีสินค้าแบบ พันคออย่างเงี้ย เป็นถุงมือขี่มอไซค์นะฮะ ขี่มอไซค์แล้วก็จะเป็นแว่นกันแดดสำหรับออกทริปหมวกหลากหลายรูปแบบนะฮะ ถุงมือก็หลากหลายรูปแบบ ตลาดวินเทจก็จะขาดไม่ได้สินค้าประเภทนี้นะ หมวก ค่อนข้างที่จะเยอะ หน้ากากวินเทจอะ <laughs> เนี่ยจอดขายกันอย่างเงี้ย <laughs> โอ้นี่เป็นกลุ่มนะ เป็นกลุ่มตั้ง ขี่มาท่องเที่ยว วินเทจก็แบบเป็นอีกจุดหนึ่งเอาไว้ถ่ายรูปได้เหมือนกันนะ <laughs> รถมอเตอร์ไซค์ นี่ก็จะเป็นประเภทของเล่นนะฮะ มีของเล่นเก่าสะสมด้วย หรือว่า ใครที่เป็นสายชอบหรือชอบค้นหาของเล่นมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะ ป้ายทะเบียนยุคเก่า ป้ายญี่ปุ่น ของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ย เครื่องมือช่างล้อมือสอง แม็กมือสอง เครื่องมือช่างมือสองอะไรเงี้ย อุปกรณ์รถอะไหล่รถเนี่ย เครื่องมือมือสองทั้งหมดเลย เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ นี่ฮาร์เลย์ฮะ ของตกแต่งสไตล์ฮาร์เลย์ เนี่ยครับ ขาดไม่ได้นะ ตลาดวินเทจจะต้องมีสินค้าประเภทแบบฮาร์เลย์อะไรเงี้ย เอาลงอะไหล่ถังน้ำมันอย่างเงี้ย บังโคลนอะไรเงี้ยฮะ จะมีไฟลงไฟเลี้ยวแฮนด์อะไรเงี้ย นี่ท่อนะฮะ ไฟอย่างเงี้ย เนี่ยขาดไม่ได้เลย นี่ก็จะเป็นตกแต่งนี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นเสื้อรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่แม็กฮะแม็ก สินค้าประเภทมือสองนะ ตลาดวินเทจ ค่อนข้างที่จะเยอะ รู้สึกว่าล็อกไม่เต็มนะฮะ <laughs> เหมือนแบบมาเดินเที่ยวด้วยเลย <laughs> ป้ายเก่าป้ายเก่าฮะ ร้าน coffee นะฮะ ร้าน coffee รู้สึกว่าล็อกพ่อค้าแม่ค้าจะมาไม่เต็มทุกล็อกนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก4 ทุ่มกว่าได้ละ เดี๋ยว ตอนนี้คือจะอยู่ด้านหลังสุดของตลาดละ เดี๋ยวลองพาพี่น้องใน YouTube เดินดูสักหน่อยหนึ่ง ฮาร์เลย์อีกแล้วฮะ ฮาร์เลย์แล้วก็เวสป้า อุปกรณ์ตกแต่ง ผมคิดว่าจุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถหาอารมณ์อะไหล่เอาไปใช้กับรถ สะสมของตัวเราเองได้อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราหาอะไหล่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าน่าจะอย่างนั้น ตรงตึกช้าง เผื่อว่าใครอยู่ย่านอื่นนะเปิด Google Map มาก็ได้นะ เปิดแค่วันเสาร์อย่างเดียวนะประมาณ16 นาฬิกาคือ 4 โมงเย็นนี่แหละจนถึงประมาณเที่ยงคืน ที่จอดมอเตอร์ไซค์นี่20 บาทรถยนต์ก็20 บาทนะ ลองมาเดินเล่นดูนะเฉพาะวันเสาร์อย่างเดียวนะจะขายสินค้าประเภทแบบ เบตเตอร์เลตในเรื่องของของเก่าของสะสมอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ของรถ ตกแต่งอารมณ์อะไหล่ที่หาไม่ได้อะไรเงี้ยที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีประมาณหนึ่ง นะเปิดแค่วันเสาร์อย่างเดียวนะไงก็ลองมาเดินเล่นดูนะฮะ